แต่ในเรื่อง คือทางวัดเท่ากันเอ่อ
วันที่สิบสามเมษายนพี่น้อง มื้อนี้พระครูเพิ่นพา
รักษา ประเพณีฮีตคองตาม
ออก
ตามฮีตตามคอง
พระครูเพิ่นพาออก
ของบ้านเฮา
แห่ดอกไม้มื้อนี้ เดี๋ยวนะ แห่ดอกไม้มื้อแรกพี่น้อง
ขออนุโมทนาบุญน้ำกะ มีผู้ร่วม สมทบ ในการปูกระเบื้อง ลานองค์พระประธานณวัดบ้านบอนของเฮากะ พอสมควร ตามรายชื่อรายนามที่ได้ เอ่อขออนุญาต ประกาศบอกบุญเพื่อ ให้ สาธุชน ได้โหได้ยินไงเฮากะ ก็เริ่มปูมาแล้วก็ตอนนี้ก็ เอ่อใส่งบไปก็เกือบ สองหมื่น บาทแล้ว โดยท่าน พระครูประทีปวุฒิสารหลวงพี่หลวงตาทั้งวัดก็ เริ่มเป็นผู้เริ่มก่อเริ่มสร้างมากอะ สงน้ำพระ
เออ
ประเพณีบ้านเฮาก็ ร่วมกันสมทบ คนละเล็กละน้อย คนละห้าบาทสิบบาท ร้อยบาทพันบาทปูกระเบื้องน้ำแนวว่าสั่นเป็นหลวงปู่หลวงตา หลวงพี่ปูกระเบื้องอยู่วัดเพิ่นกะเงินเดือนเพิ่นออกเพิ่นกะฟ้าวมาเด้
แห่ดอกไม้ รอบรอบบ้าน
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
วันนี้วันที่สิบสาม
พ่อใหญ่เลี้ยงเนาะ
แห่มือแรก
พ่อใหญ่เรื่องฤทธิ์ต่างพาดหนึ่งร้อยบาท แล้วก็หลวงตาชาลีอภัสโล หนึ่งร้อยบาท คุณพ่อทรงศักดิ์โชติผาดอีกหนึ่งร้อยบาท แต่ทั้ง คุณลุงประสาทมูลการ
อันนี้บ้าน ที่ปรึกษา
หนึ่งร้อยบาทแล้วก็พร้อมครอบครัวมูลการอีกห้าร้อยบาทนะ แล้วก็ครอบครัว คุณครูสถิตคุณครูสำลีขจรโมด สองร้อยบาท คุณวิลาวันสุธาภาพพร้อมครอบครัวอีกหนึ่งร้อยบาท อันนี้สำหรับเมื่อวานเนาะเอากับ
อ่าคลิปนี้ก็ให้ผม
นิมนต์พระลงมา
ให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานวันที่สิบสอง
คลิปหน้าลงให้ชมใหม่นะครับ
ขอขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อ พ่อครู ประสบพิลายนเนาะ หนึ่งร้อยบาทเป็นว่า สาธุขอให้ มีสุขภาพแข็งแรง อายุวันโนสุขังพลัง